โอ้ มึงบาดนี่ ขึ้นได้บ่บาดนี่ เอา ด่ากับควายมาสำคัญบาดนี่ เบิ่งควายขี่ควายครับพี่น้องครับ ไม่หยังละบาดนี่ แม่งไปละบาดนี่ เอา เอา ปาด จันปอง ไม่หยังละบาดนี่ แม่งไปละบาดนี่ เอา เอา โอ้โห
จะได้ก็อยู่จะไปลูก
วันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับ ที่ฟาร์มควายนะครับ ฟาร์มกับลูกกัปตัน เมธารักษ์หรือเมธารัตน์ เมธารัตน์ฟาร์มที่บ้านชาตินะครับ ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้มายามถามข่าวนะครับ ฟาร์มเสี่ยวนะครับ ทั้งบ้านชาตินะครับ ทั้งผาละแง่งพี่ละ จันปอง
ครับ
ตัวนี้ฮู้บ่เราซื้อมาเท่าไหร่
จักบาทพี่
790,000
700,000 บาท
800,000 ทอนบาทหนึ่ง
โอ้ย 800,000 ทอนบาทหนึ่ง
แม่น
อ๋อ
ซื้อมาได้ปี ซื้อมาเขาก็ซื้อมาบางบ่โดนได้บางไหนอีกเลย
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ ควายงามอีหลี
แล้วว่าสิขายอยู่ซึ่งเพียวเอา
โอ้ เท่าไหร่ครับ
800,000
800,000
เราขอกำไรบาทเดียว
โอ้ ขอบาทเดียวฮะ
แม่น แม่นบ่ลูกชาย ครับ นี่คือน้องกัปตันนะครับ ลูกชายครับผม นะฮะ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมพี่น้องครับ นี่คือควายงามครับ น้องควายตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโชคมังกรครับ
โชคมังกร อันนั้นเรื่องควายมันยังนั่น
โชคมังป่องครับ
โชคมังป่อง
อันนี้โชคมังกร โชคมังป่อง
เฮ้ย พี่น้องครับผม ควายงามหลายพี่น้องเอ้ยนะฮะ นะครับผม กับบรรยากาศของการที่งานมาเยี่ยมมาชมควายงามนะครับ ที่เมธารัตน์ฟาร์มบ้านชาติ ตำบลนาคู อำเภอ ตำบลนาคูหรือตำบลชาติลูก ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ถิ่นลำปางพี่น้องครับผม นะครับ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ความสูง สูงตัวไหนตัวนี้เหรอ
จักสูงจักเส้นครับ
150 กว่า
150 กว่าพี่น้องครับผมนะฮะ สูงมากเลยนะครับ
มาตรฐาน
นะฮะ มาตรฐานแล้วครับ ความสวยความงามนะครับ ผลเบื้องขาพี่น้องครับ เบื้องขาเพิ่น เบื้องโหนก เบื้องเพิ่น โอ้ย โอ้ บักพร้าว นะครับ
ตัวผู้ได้พี่เลย
ตัวผู้ป่ะนี่
แม่นครับ ตัวผู้
ใส่หีมัน
เอาตัวผู้มันจะไม่หีก็ไม่หำตัวเนาะ
บ่
โอ้ย
เออ พ่อเอ้ย ลูกหลาปล่อยเลย ปล่อยเพิ่นไปเลี้ยง อาจารย์พ่องปองไปเลี้ยงเลย ไปลูกบัดไปเลยไป เออ ค่อยๆ ย่าง อ้าว
ค่อยๆ
นะฮะ นะครับผม นะครับ
ค่อยๆ ได้ลูก
เออ เพิ่นจะไปกินน้ำบ่
ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ลูก
โอ้ย พี่น้องครับ ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง ว่ามันตัวน้อยด้วยนี่ นะฮะ ยังมีนะครับ เยอะนะครับ ฟาร์มเรานะฮะ ดูเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปชมทั่วฟาร์มเลยนะฮะ กับบรรยากาศการมาชมควายวันนี้นะครับ เออ นะครับ งามหลาย โอ้
พี่ครับ เอาควายลงได้บ่
ห้อย เฮ้ย เอาควายลงคนลง
ควายลง เอาควายลง ห้อย คน โอ้ คนนั่งกับควายลง
ห้อย พี่น้องครับ
งามแฮงครับ
ตอนนี้เงิน 800,000 ทอนบาทหนึ่งพี่น้อง นะครับ คนมันมักคือว่าเนาะ
แม่นครับ
ราคาว่าสำคัญดอก ใจมักแล้ว เพิ่นว่าผมถามว่าสิปล่อยบ่เพิ่นว่าโอ้ยอยากเอาไปประดับฟาร์ม
แม่นครับ
แต่ว่าหากพี่น้องมากกัดให้ราคาพอฟังแน่พอเบิ่งกันได้ก็คุยกันได้
ครับ
นะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยล้านหนึงครับผม
ราคา พอดีพองามครับ
พอดีพองามนะครับ
แม่นครับ
อันนี้ควายตัวนี้จักปีล่ะหมอเท่า ควาย2 ปี
โอ้
2 ปีเต็มหรือ2 ปีกว่า
2 ปี2
2 ปี 2 เดือน
โอ้ แบบงามเลยครับ
ว่าเขาจะได้เด้เนาะ
เอาเมื่อไหร่บ่
ไก่ตัวนี้ไหมมันต้มมือแรงไหม
โอ้ยมันอยากได้ควายอยากได้ไก่เลย
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มพาชมฟาร์มสวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ เอาไว้บาด
ตัวนี้ที่
ตัวนี้บอกที่ไปประกวดก็พี่จอนนี่นะ
แม่นครับ
มางามแถวบ้านนี่พี่น้องครับ ปาดมาลูกหลามาลูกมามามาลูกมานะฮะมาชมควายงามกันนะครับวันนี้ครับต่อไปเซียงเพียวยำธุรกิจนี่นะฮะ ประสานก็ตายแล้วไม่ใช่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 
มาจาก
อ๋อเพิ่นอันนี้เพิ่นสวัสดีบ่เนี่ย บอกให้บ้างไหมนะให้บ้างไหมนะ
เอาไม่นะครับ
ลูกละสวัสดีครับแล้วลูกแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับอุ้ยหูคว่ำสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เออสวัสดีสวัสดี เออโอ้ เออเพิ่นตื่นอ่ะจับ เออ เออนะครับดูครับ สวัสดีครับลูก นะครับผมบรรยากาศพี่น้องครับผม เพิ่นตื่นเข้ามาสุดๆหรอกมาที่แหลกเพิ่นเห็นลงปั๊บบ่ได้พี่น้อง
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วสวัสดี
เออ
ครับสวัสดีครับก่อน
เออเห็นบ่ลูกพี่น้องเหรอเรื่องเหรอเพิ่นน่ะ ลงแล้วเออโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพาด
โอ้ตัวนี้เห็นสีงาม
เพิ่นแห้งงามบ่นี่อันนี้จักเดือนเหรอเฮ้ยหมอปีแล้วไป
ปี
ปี 6 เดือน
รุ่นเดียวกันกับของอันจะนี่
รุ่นเดียวกันก็ลูกเจนี่บอกลูกเจนี่บ่
แม่น
ปาดสบงามแท้พี่น้องครับ แห้งงามแห้งพุ่นน่ะ สุดยอดเลย ทั้งพี่กับแม่นี่พี่น้องขออนุญาตเบิ้งทั้งพี่แป๊บพี่น้องครับไล่ไปแต่ละฟาร์มเนาะไล่ไปแต่ละ อันนี้ควายเผือกนะครับโอ้โห ปาด คักคักคักพี่ปองเข้าไปลูกพี่ปอง เข้าไปลูกละ
ไปแล้วบ่ครับ
โดย นี่ละเขาทั้ง พุ่นละ
เดี๋ยวว่าเขาทั้งอันอื่น
นะครับ พี่น้องครับเบิ้งควายไปหาควายละบาดเนี่ย แต่ <laughs> เออโอ้ยถ่ายรูปงามพี่น้องเบิ้งได้พุ่นน่ะ เออแผงหลังพุ่นละ เออ เออ นี่คือควายหลอนนะฮะ
ควายหลอน
ควายดอนครับผม โอ้น้องควายเผือกครับที่ เมธารัตน์ฟาร์มนะครับบ้านชาติตำบลตำบลนาคู่อำเภอนาคู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับผมนะฮะเยอะเลยนะฮะ
ครับ
เปิดนะครับผมงามงามพี่น้อง ตัวนี้สูงตัวนี้เหรอท่าน
ตัวนี้145
ปาดขนาดปี 2 เดือนนะ ปี 6 เดือน ไปลูกไปขอฟาร์มไปลูกไปมันห่อนไปลูกไป แหง ไปลูกไปเข้าคอกไปมาเร็วมาเร็ว สวยมากเลยอู้ยหอนซ่อนดิ งาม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  นะฮะเราจะไปชมตัวอื่นด้วยนะครับ โอ้โหพญากูปรีของเรา บ่ ห้วยห้วย อู้พอดีไปขึ้นไปตะยานแท้ เฮ้ยลูก บ่ ห้วยปลาบ่นี่ ห้วยคืออยู่เนี่ย ตี้ไปพี่น้อง
ย่างเมื่อกี้เกือบต่ำ
โอ้คุณน่ะ ว้าวเป็นตะยานแท้ เอาตอนนั้นมันบ่เป็นตะยานบ่
โอ้ยมันทางดังใจได้ไหม
กินครับ
มันผิดกิน
ห่วย
ป้าพี่น้องครับควายตัวชุดตัวสีแดงเลยดิ ควายงัวกระทิงคือควายกระทิงนี่
บ่กล้าเข้าใกล้เลย
นี่มันจะฟองมันมาแบบชาร์จแป๊บเดียวได้หัน เพราะมันออกลูกบ่หัน
แม่นดู
โอ้มันห่วงลูก
สู้นี่เป็นตะยานนะพี่น้อง อันตรายครับอันตรายพี่น้องอันตราย โอ้โห
เรื่องใหญ่บ่ต้องบอกถึง
เรื่องไงบ่ต้องถึงแข็งแรงซุ่มนี่
อันลูก7 เดือนนะครับ
รู้2 เดือนครับ
ลูก2 เดือน
เฮ้ยพี่น้องพี่น้อง เมื่อนั้นพุ่นน่ะอันนี้วันท้องบ่ท่านนี่ท่าน ท้องแล้วนี่ สี่กันได้ท้องงานซุ่มนี่ อันนี้ก็ท้องบ่นี่ ป๊าด
ขยายพันธุ์
บ่ได้ปีละ10 ล้านมันติ มาลูกมา ห้อย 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 ห้อย
ไปแล้ว มาเนี่ยมาหาหมู่
โอ้โห
ครับ
เฮ้ย
มีในตำนานพร้อม
เอาไม่มีคาราบาวมาอยู่นี่ โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือนะฮะ ควายงามฟาร์มเรานะครับบรรยากาศพี่มาเยี่ยม
มาเยี่ยมครับ
มาเยี่ยมชมนะฮะ ห้อย
ไปหาใหม่
เบิ่งปฏิญาณ นะฮะเราจะไปชมนะครับ ตัวนี้คือแม่ควายในตำนานของพี่บุญเลิศนะฮะที่เล่นหนัง บางระจันนะฮะโอ้โห ไป
เขาเนี่ย
เขาเดี๋ยวเขาพาลังแง่งนี่เต
เบอร์เขาควาย
เต อันนี้ก็แม่นเบิดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
ห่วยป้าพี่น้อง อันนี้ก็ใช่นะอ่ะขอถ่ายรูปนะครับลูกโอเค นะครับคุณลุงครับถ่ายรูปนะครับคุณลุงหันหน้ามาเลยครับ โอ้โห
คุณยายคุณยาย
โอ้โหนะอ่ะสนใจมาเยี่ยมชมได้ที่ฟาร์มเรานะครับ ที่ฟาร์มอะไรนะฮะ
เมธารัตน์ฟาร์มครับ
เมธารัตน์ฟาร์มบ้านศาสตร์เนาะ
ครับอำเภอนาคูครับ
บ้านศาสตร์อำเภอนาคูกาฬสินธุ์เบอร์โทรศัพท์ครับ
0862405620 ครับ
0862405620แม่นบ่
ครับผม
โอเคนะฮะพี่น้องครับผม ครับท่านนี่กับแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ท่านนี่ก็แม่นดีครับ
ห่วย เศร้าแล้วขาดยางกันเด้อ มาหาหมูหาพวกกันสิคุ้มเป็นข้า ปาดอุ้ยพี่น้องครับเบิ่งพุ่นน่ะ บ่หูเติงอยู่พุ่นมานี่ เอ้ยพี่ดอนของเรา ปาด อุ้ยปาดมันเลิกดีเด้อคนนี้คนนี้ เอียงบาทนี่
มวยหมองฟิวได้ไหม
อุ้ยหวังฟิว อ๋อ โอ้ยอุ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 ้ยนมไหม นมเมียข่อยก็บ่ย่านปานนี้วะ
โอ้ยไอ้น้องงัวน้อง
เอาน้องงวดที
ไอ้น้องเมียยังงานไม่ได้กับโมเมนต์
เมธารัตน์ฟาร์มบ้านศาสตร์ตำบล นาคูอำเภอนาคูกาฬสินธุ์พี่น้องครับมีโอกาสมาด้วยพี่น้องเด้อนะครับกับเมธารัตน์ฟาร์มครับผมแก้วพี่น้องแก้วจวด